คุณขวัญฟ้าเจ้าของธุรกิจใบเมี่ยงจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่เริ่มต้นธุรกิจด้วยตนเอง จนประสบความสำเร็จมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ต้องการจะนำสินค้าเข้าจำหน่ายในโมเดิร์นเทรดและขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำดีๆ และการสนับสนุนจากเครือข่ายของ RISMEP ก็ทำให้บริษัทขวัญฟ้าเทรดดิ้งจำกัด สามารถผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน ส่งขายไปยังโมเดิร์นเทรดทั่วประเทศ แถมยังขยายธุรกิจเตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วยล่ะครับ
จุดเริ่มต้นของธุรกิจคือเรามองเห็นปัญหาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ล้นตลาดเมื่อปี ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ จะทำยังไงดีเพื่อจะช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เลยทำให้เกิดแผ่นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่เกิดขึ้นมาขายในตลาดในปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นคือเราจะมองขายในตลาดโมเดิร์นเทรดก็เลยจะสร้างให้สินค้ามีมาตรฐานมากขึ้น ก็เลยเข้าไปปรึกษาทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สี่ ก็เลยรู้จักทาง RISMEP ณตอนนั้นนะครับผมตอนนี้เข้าไปก็ได้รับคำแนะนำค่อนข้างที่จะดีมากครับ ครอบคลุมทั้ง shelf life ก็ไปที่เซ็นทรัลแลบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทั้งเราจะมีเงินทุนยังไงไปที่บสยอะไรเงี้ยครับ ได้รับการต่อยอดค่อนข้างที่จะดีมากที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สี่ แล้วก็ทาง RISMEP ก็จะมีเครือข่ายในการดูแลทั้งมาตรฐานตัวสินค้าไปทางโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี Codex มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของทางบริษัททางเรามาก เพื่อจะได้ก้าวไปถึงอีกระดับหนึ่ง เพื่อจะไปสู่ตลาดโลกครับผม ปัจจุบัน สินค้าของเรามีขายที่ตลาดโมเดิร์นเทรดคือเป็นเดอะมอลล์ทุกสาขา แล้วก็พารากอน แล้วก็ห้างเซนโตซ่า แล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เป้าหมายของเราคือเราจะขยายตลาดโมเดิร์นเทรดมากขึ้นนะครับ แล้วก็สู่ตลาดต่างประเทศ เช่นตุรกี เกาหลี แล้วก็สเปนครับผม สุดท้ายนี้ก็ผมอยากจะขอบคุณเครือข่าย RISMEP นะครับ ที่ทำให้ธุรกิจของผมเติบโตจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับ